โอเคครับก็ ดับพัดลมก่อนโอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก รหัสบล็อกฟุต ต้องมีกติกาด้วยก็คือ 3 กติกา ก็คือ 1 ก็คือ รหัสนี้นะครับ ผมก็ได้ ให้เพื่อนผมเล่นนะครับ รหัสนี้เลเวล 2300 ตันนะครับเวลตัน ผลไรที่ไหนลืม ให้เพื่อนเล่นตั้งนานแล้ว อันรหัสนี้นะครับ เพิ่งฟาร์มไปได้สัก 4-5 วันเลเวล289 นะครับ ก็คือจะมีอีกรหัสหนึ่งนะครับ ที่ เพื่อนผมส่งมาให้ ส่งไปได้ นี่นะครับ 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 จะแจกนะครับแต่กติกาก็คือกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมไม่ทำเหตุผลทำไมถึงอยากเอารหัสนี้โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย